สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวกล่อง AI Box CarPlay นะครับสำหรับ Toyota นะครับทุกรุ่นเลย แต่ที่ลูกค้าเห็นในวิดีโอนี้จะเป็น Toyota Rocco นะครับผม Altis Fortuner Yaris Cross ทุกรุ่นเลยครับของ Toyota นะครับ อาจจะยกตัวอย่างได้ไม่หมดนะครับ ก็คือใช้งานได้เลยครับ โดยการเสียบสาย USB นะครับ แบบนี้เพียงเส้นเดียวนะครับกับตัวรถนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สเปคกล่องเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังอีกทีนะอันนี้เดี๋ยวอันนี้จะแนะนำการใช้งานก่อนครับ เวลาเราเสียบสาย USB ไปแล้วเนี่ยหน้าจอจะขึ้นเป็นระบบ CarPlay ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลูกค้าเราก็กดเข้าไปใช้งานครับ ก็จะเข้าสู่ระบบกล่อง ต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับกล่องโดยการแชร์ hotspot จากมือถือเนี่ยไปหากล่องอีกอย่างนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าตัวกล่องสามารถใส่ซิมได้นะครับ ไม่ต้องมานั่ง ต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ใส่ซิมก็จบเลยเหมือนกันนะครับ การใช้งานก็พอเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยครับเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เยอะแยะเลยนะครับ ตามใจชอบ ในกล่องเราจะแถมแอปพลิเคชันพรีเมียมให้ใช้ฟรีครับ เช่น YouTube ไม่มีโฆษณา JOOX Spotify YouTube Music อะไรพวกนี้ครับ พื้นๆนะครับ Netflix อะไรพวกนี้เล่นได้หมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู YouTube ก่อน นะครับ อย่างดู YouTube เนี่ยเราจะ search เพลงฟังเพลงดูข่าวได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง อันนี้แล้วกันครับ ปรับเสียงที่พวงมาลัยได้ปกตินะครับ กล้องหลังอะไรเงี้ยใช้ได้ปกติทุกอย่างครับไม่มีผลกระทบต่อตัวรถและ Waranty ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ โดยการกดตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นำทางนะครับ Google Map นะครับ ก็ให้เรา ดู YouTube แล้วก็ ดูแผนที่นะครับ ไปด้วยได้ในขณะเดียวกันนะครับ นี่เราก็ปิด ใช้งานง่ายครับ ไม่ยุ่งยากเลย ไม่ต้องไปตั้งตัดต่อสายไฟไปรื้ออุปกรณ์รื้อจอหรือว่าเปลี่ยนจอใหม่เลยนะครับ เราอยากดูทีวีเราก็มาเข้า AIS Play ก็ได้ครับ หรือว่า TrueID ก็ได้นะ เหมือนกัน เป็นแอปพลิเคชันให้ลูกค้าไว้ดูฟรีนะครับพวกนี้ เดี๋ยวผมจะลองช่อง 7 แล้วกันครับ อันนี้เน็ตเร็วครับ เน็ตเร็วก็จะเร็วแบบนี้เลย ถ้าเน็ตช้าก็ช้าครับ
โอ้โห แล้วก็พร้อมใจกลับกันมาวันเดียวกันรถมันก็ติดคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเส้นทางไหนที่ตอนนี้เนี่ยสาหัสนะคะ
โมโนอย่างเงี้ยนะครับ
เพื่อลูก 3D คุ้มในกล่องเดียว
นะครับ Netflix ดูได้นะครับ มี Account ก็เข้าไปล็อกอินได้เลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยาก นะครับ การใช้งานคร่าวๆประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ Toyota นะครับ ทุกรุ่นตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมาใช้ได้หมดนะครับ ย้ำนะครับว่าทุกรุ่นเลยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็นะครับ มาแนะนำคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับ รถยนต์ Toyota นะครับผม